แตก
ยกกัน
มือแล้วอุ
หมด้
ยเหงื่อเปียกแล้วปุ่นอ่ะ
อ่าดูทางดูทางตั้งใจหน่อย
ถ้าหมูซื้อเด้อ มันเป็นแบบว่า
เออ
ข้างขามันกว้างนะ แล้วมัน
<laughs> มันยาวนะมันได้เลย
แก้ว
ผมจะไปเบียดรถหน่อยเด้อ
จังหวัด
นี่ครับหางเทรลเลอร์ครับ ติดบ่เอาสตาร์ทลองมึง อ่าติดแล้ว โอเคติดแล้ว
เดี๋ยว
อย่าเหยียบแห้งเนี่ยเบรกหัวซักดิ
เดี๋ยว
ล่อง ถอยมาถอยมา เดี๋ยวเดี๋ยว มามามา เออมันต้องออกไล่นี้ ครั้งแรกของน้องนะครับ ค่อยไปค่อยไปเอา <laughs> เออ ไปแอบพ่นพ่อพ่อ ไปแอบพ่นมัน คือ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  อ่า ได้อยู่ครับได้อยู่ หาน้ำหาน้ำ โอเคครับ ไปครับ เดินทางกันครับผม กลับเข้าอู่กัน กลับไปอู่เราครับ ลืมของบ่เหรอ
คือ
ของเอาเบิร์ดมากันบ่
ทางออกแล้วว่าสั่นทางออก
อืม มาเลยครับที่อู่ช่างนาฏบริการเหมือนฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำให้
ปิ๊กปิ๊กปิ๊กเลย
นี่พี่นี่วะ
เออ แท้แท้แท้กัน
อ๋อคืออยู่แบบ
บาย โอ้ครับดูสเต็ปครับการขับสิบล้อครับ
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยแกซี
สิบล้อเทรลเลอร์ครั้งแรกครับ
แกซีแล้วดิ
เกียร์ไดนี่เกียร์ไดนี่
แกซี นี่แกสอง
โอ้ยเนาะ
เอาเดี๋ยวนะโอ้นี่แกซีนี่แกสอง เฮ้ยมันพัฒนาอ่ะ
ถือเกียร์ป่ะล่ะฝน
เดี๋ยวนะแกว่าง โอ้ย มาแล้ว นี่แกสาม ไม่เข้าซื้อคนเด้อ
อ่ะ
เหมือนแบบ
เป็นแนวเลย
เดี๋ยวเราวิ่งเงือฝนแตก
โอ้หอนไว้บ่มีอ่ะ
ทุกคนเหงื่อฝนแตก
เปิดกระจกกัน
ลงไปแล้วอุ้ยเหงื่อแตกแล้วคุณอะ
หอน อ่ะดูทางดูทางตั้งใจหน่อย
ถ้าหมูซื้อเด้อ มันเป็นแบบว่า
เออ
ขาขามันกว้างไหม แล้วมัน
มันยาวนะมันเด้อ
มันยาว
ผมจะไปเบียดรถหน่อยเด้อ เอาเล่นอยู่เล่นเฮารถ
เข้ากับตรงกลางเอาละจังหวะนี้
นี่ครับหางเทรลเลอร์ครับ รอดบ่ครับพี่น้องอืม
มันคืนอยู่มันขับดูดูแล้วมันจะชิน
อืม
แฉลบเลยเลยดิ
อ่ะจะบอกได้ยัง จะเดินทางไปไหนถึงได้ขับสิบล้อ
พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดอ่างทองนะคะถ้าใครอยู่แถวนั้นก็ มาขอถ่ายรูปได้แต่อย่าเอาโควิดมาทำเด้อ อย่าเอาโควิดมาทำเด้อก็คือจะไปงานเปิดตัวฮีโน่นะคะหัวละสิบสองล้อนะคะเป็นตัวใหม่ ยังไม่
ฮีโน่เอสวาย
ฮีโน่เออเอสเออฮีโน่เอสวายใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันตอนต่อไปนะคะว่า อ่าตัวใหม่นี้มันจะสวยเหมือนหัวเดิมไหมเนาะทุกคนแต่บอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนนะคะทีเด็ดหอนคนสิหลอดบอนะทีเด็ด สิหลอดบอ มันมันเป็นแบบอารมณ์แบบว่าผัดสีมาทางนี้ร้ายไหม ผัดแบบเอาอารมณ์ของคนได้แบบ ผัดสีมาทางนี้ร้ายก็อยากเบียดแบบปลาใช่ไหม มันไม่ค่อยในชีพ มันมันจะเบียดปลาอยู่ตลอดเวลาเลยอะเพราะว่าเขาต้องเบิ้งไม่ให้มันกิ่งออกไปเส้นเขาไหม
อืม
สัญญาณรถสวนมาเขาต้องแบบ คันขับจังซี่อะบ่มีปัญหาหรอกแต่ว่าสัญญาณรถสวนมามันเป็นเก่งๆยังไงหรอกแบบอยากออกไปกินเลนเขาแบบไหม มันมาหาผมมาเสียบ
ไปอ่างทองดิ
หรือเราจะขับคันนี้ไปอ่างทองอยู่ทุกคน
<laughs> ครับคันนี้โหลดฝนไปอ่างทอง เปิดตัวล็อกกี้เหลืองเห็น
ไม่
สิบล้อหัวเหลืองเห็น
เฮ้ยเหงื่อฝนทุกคน
เป็นไงขึ้นรถดำอยู่บ่
เออ
คือกันละ
อู้ มีหอด
อ่ารีวิวภายในนะครับผม
ไปเดียว เดียวก็มี
นี่เกต วัดลมครับ นี่แหละครับทุกคนก็
เอา
เป็น
เกียร์สองนี่
เงินที่สมทบมาจากร้อยสิบห้า
เกียร์สองนี่อยากเขาอยากจะหน่อยอยู่เด้
ได้อยู่บ่
เดี๋ยวเกียร์สองเด้อ
เออคำหาวเออนั่นละ
เออนี่ เราต้องกะด้วย
ตีกว้างตีกว้างเออตีวงกว้างตีวงกว้าง
ดีกว่า ดีว่ากว้างหน่อย
กินเล่นเขาหรือจังมาเล่นเฮา
แมนแต่ถ้าเป็นอย่างแง่กันเออเดี๋ยวตัวตัวนั้นเราสิออกอีดีตัวออกแน่นอน
เลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งเบียดไปเลย
อุ้ยน้องคนไปคนเห็นแมวมาเลยทุกคน โอ้ยเสียวเสียว เสียว
อืม
โอ้ เสร็จแล้วจะโอ้โห
<laughs> เดี๋ยวมาโห เราก็
ว้าวว้าวจะมาเลยโอ้โห
ไม่ได้เป็นถนนใหญ่นะครับทุกคนก็เป็นทางในหมู่บ้านนะครับ
ทุกคน ทางนี้ก็มอเตอร์ไซค์
ก็กว้างอยู่ครับได้อยู่
ทางนี้ก็อุ้ยขยะไปก่อนเดี๋ยว นี่เตียใส่ผู้สาวนะ
เฮ้ยผู้สาว เอฟ ซี ครับผมนอกเรื่องนะครับผู้สาวไหม เออผู้สาวไหม
ถ้าจะไปอยากให้กันเลยนะ
เขาจะจอดให้ไปเลย ผู้บ่าวเขาจะเห็นจอดให้ไปเลย ถือเกียร์บ่ล่ะถือเกียร์บ่ล่ะ
อุ้ยไม่ได้ดิ โอ้ยเกียร์
ค่อยไปค่อยไป
โอ้ยว่าถือเกียร์เกียร์นี่เกียร์นี่ โอ้ยมัน สับสนจังเลยเกียร์สามเกียร์เกียร์หันมันติดแบบ
มันคือกันกับอันร้อยสิบห้าแต่ว่าเกียร์มันอยู่จ่อๆขยับหาเอา
แม่มัน เออแม่นเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อครับ เอฟ ซี ดูเขาจอดรถกันนี่ครับ
แล้วหนูจะไปยังไงล่ะคะ
คือจอดรถตรงขามกันแนวนี่เนาะ คือหัวจะคว่ำเลย
ไปไหนไป
<laughs> ไปได้
ไปได้อยู่
อืม
ฟังแล้ว
ไปได้แหละ ซิกแซกนะจังหน่อยต้องเล่นเดียวนะจังหน่อย อ้าคือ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 
เดี๋ยว
คืออยู่คืออยู่
นี่เกียร์สาม
เออ
ถึงแล้วถึงแล้วห้ามแล้ว
ตบตบไปหาตบไปหาเจ้าของก็ขึ้นเป็นเกียร์ซี่บัด
แม่นอยู่จะเฝ้า
อืม
มันห้อมแล้วห้อมสิลึกตีนลึงมือแล้วเพราะหันนี้มันตื่นมันมาลึงตีนลึงมือทุกคนไม่กระต้องแบบ ไม่ค่อยขึ้นรถเนาะไม่ไหมมันก็ต้องมีแบบงึ้งงักงึ้งงักเนี่ยอุ้ยเหงื่อแตกเลยเนี่ย
อืม
เหงื่อเหงื่อแตก เดี๋ยว ในหมู่บ้านไปแค่สามเนี่ยแหละ รถมันกับบ่ได้ถือว่าแค่สามกับบ่ได้อื่นไปไหนนะ
อืม
อู้เห็นหนามแล้วคอแข็งเลย
เฮ้ยเลี้ยวหิวน้ำเลย
หิวน้ำเพราะเราหวานโอ้
ห้อน
เบรกที่ดีเลยนะคะทุกคน
เสียงตัดลมมา ไปติดเบรกซิ่งนี่แป๊ดแป๊ด
เออเอาของจริงๆมันก็บ่ได้ยากหรอกแต่ว่าแบบเขาแค่เบิ่งส่วงมันเป็นซื่อ
แมน มันก็
มันมันก็ไม่ได้ยากเกินไป
มันสูงครับมันยาวกว่าเก่านะ
กับมันมันสิ่งอย่างอยู่สองแบบก็คือคนบ่ได้มักรถอยู่แล้วแล้วมาขับแต่ละแล้วก็เขาเอิ้นว่าขับยาก
จัดไป
อันนะคะอันนะคะ ดูซีสิ
พี่จะย้อนแสงจักหน่อย
อ๋อมันคือแข็ง อ๋อมันคือแข็งเลย
บีบข้างๆออกมาเดี๋ยวนะ
มันก็แข็งแท้
สามฉาบโบลักซี่ดำนึ่งก่อนครับพี่น้อง
เอ้าเขาเล่นมาเป็น
มันมืดว่าฝนแสงมันเข้าทางมันเออแต่มันห่มจังสิมันนั่น ขาวอยู่เหลือ
มวนได้แบบนี้ มวนเนอะ เออ
เริ่มม่วนแล้วครับ
มวนเนอะ
ทางโล่งครับ ทางโล่งแจ๋วๆเลย
โอ้เสียงเวลามากงามโลกมันตัดนี่นะ กระจกใสแบบนี้เห็นเบิดบ่
แม่นเป็นกระจกใส
ว่าอยู่ก็จะว้าว คือมามันจะเนี่ย
ฟิล์มฟิล์มม้วนนี่มันจางมาแล้วนะ
ผู้หญิงรูปรูดเออสิบล้อ แก้ว มวนได้แบบนี้ ความสิการสอบเกินเลย ที่แหลมมันอึ้ง
มันแต่จะขวมไม่เล่นอื่นกับพ่อ
เอ้า ไอ้นุ่ม
พูดเลย
ไอ้นุ่มไอ้นุ่มเออไอ้นุ่ม
ไอ้นุ่ม <laughs> ไอ้นุ่มมันใจว่า
เออเร็ว
มันง่วงนะ
เจออ่าทีมงานอีกทีมงานหนึ่งนะคะ ก็เลยบีบแก๊สใส่ บีบกับบีบว่าเป็นน้ำมูดแบบสามศาสตร์สิบศาสตร์อะไร
อันหัวตัวไม้มันเป็นฮิโนเวกเตอร์เนาะ
เมียนแล้วโจโจ้ไอ้ก้อนโจโจ้ไอ้ก้อนจะเป็น
เออ
ต้องมีให้ เอฟ ซี ลุ้นสิ
โอเค
เราจะบอกหมดไม่ได้นะเดี๋ยว เอฟ ซี จะไม่ดูคลิปเรา
โอเค โอเค
มันมันต้องแบบว่าคลิปที่คุณจะไปนี่ถ้า เอฟ ซี เบิ่งหลายๆนี่โอ้ยคุณอาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆแบบไม่ให้ เอฟ ซี มันก็ได้ดิคอนเทนต์ยังเหรอเดี๋ยวสิไทยจะพร้อมนี่นะ
เอา ฟังเสียงฟังเสียงนะฝน โอ้ยท่อไม่ดังครับท่อเงียบ
ปิ้วราดีเทอร์โบค่ะ
มีโบมันกับมวนแล้ว
ใช่ใช่ละเงิน
เหยียบปู้ปู้หล่นแล้ว
ใช่ละเงิน ใช่ละตัง จะสี่กับมันเหมือนกัน
ถ้าได้งานถม มวนๆกับใครอยู่แล้วก็ได้มีเงิน
โอ้
ก็ได้มีงานเฮ็ด
สิบหล่อลอกเดียว ครับ
เอาซ้อมสามชานะซ้อมสามชานะ
เรื่องไหนนะ
ซ้ำอยู่บ่องปลาเนี่ยปลาหลายๆ
โอ้ย อืมบ่ได้กดเดียวค่ะนี่จับเป็นสีคือ
มันมันอ่อนมันนั่น ส่วนนิดเดียวมันก็ดัง แต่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 
ว่ากล้าบีบ
เออลองเบิ่งลองเบิ่ง
แต่แต่เอียงกับแต่แต่
สามชาบ่ลักสีดำ
ว่าเอาขึ้นแล้ว ว่าดู
บีบรถบีบรถ
เพื่อนเอฟซีเงื้อ
เอาบีบรถบีบรถ
อะไรนะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอียงกับแท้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 
แท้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 นะ
โอ้ย เอา
แท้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 เลิศ
เอา
กดแห้งๆ
มันบอกมันมาหูใจจังหวะน่ะเห็นบ่มันยังบีบตรงนี้มันคือบ่มีเสียง มันบีบตรงนี้มันคือมีเสียง
บีบขอบๆเอา
ประกอบบอก
บ่ได้บีบกลาง
อุ้ยหอมหวน
ไปครับหอดอูเลย
นั่นเนี่ยนะคนหัวใจจังหวะมัน
อันนี้นอกหมู่บ้านนะครับเราก็เลยกล้าเล่นแต่เนี่ยกำลังเข้าหมู่บ้านนะครับ
มา มาต้องขับสา
อืม
กิ้งไม่กิ้งอะไรมันไร
ในหมู่บ้านก็ ไม่วิ่งเร็วครับ เมื่อกี้นอกหมู่บ้านก็เลยเล่นแต่สักนิดนึง
ตอนนี้ก็คือหัวใจจังหวะรถแล้ว
อืม
แต่ว่าการเบิ่งรถกับต้องใช้เวลาอีกต่อไป
บีบแต่ซะย่ายนะบ
เนี่ยว่าบ้ามาบีบเกียร์
ย่ายงงว่าไผไปแต่
บ้ามาบีบเกียร์ เกียร์สูงสุด อุ้ยเบรกดีแห้ง
หัวเหยียบแห้งบ่ได้เด้หัวสากเด้
โอ้เกียร์หา เกียร์สามมันมันเขาหยาบเห็นไหมมันมันเป็นล็อกที่แบบ มันแบบว่ามันดึงลงว่ะมันสิบอกก๊อกแบบนี้มันต้องแบบเพชรสีแล้วกันจังเขา แต่ว่า
บ่ทันเข้ามือซื่อดอก
นั่นแหละ ครั้งแรกก็ยังเป็นเนียดทุกคน <laughs> ย่านแม่นเวลาแกรถเปล่าย่านมันให้ผู้อื่นขับอะรถคันอื่นนี่จะของสิขับคันนี้ให้มันชินมือเจ้าของ
เออ โอเค อ่ะฝนจบคลิปนะ
เดี๋ยว
จบคลิปนะ
แต่เดี๋ยวมันจะแทรกข่าวไปซ้าย
จบคลิปนะเร็ว
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ